สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูหนึ่งแล้วก็คุณครู
คุณครูจูนนะคะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนมาทำอะไรกันคะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ พิมพ์ภาพจากก้านกล้วยนะคะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ
ในหน่วยอะไรเอ่ยวันนี้
ค่ะ ดอกไม้งามตานะคะเด็ก
ว้า ว เราไปรับชมวัสดุอุปกรณ์กันได้เลยค่ะ
ๆค่ะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะเด็กๆหนึ่งเลยที่สำคัญเลยก็คือ ก้านกล้วยนะคะ เด็กๆ อันนี้คุณครูจูนเอาใบมันออกหมดแล้วเหลือแต่ก้านนะคะ แล้วก็นำมาตัดในรูปแบบ อย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้นะคะ ไว้ทำดอกมันแล้วก็ไว้ทำใบนะคะ แล้วก็จะมีสีนะคะ แล้วก็จานสีค่ะเด็กๆ แล้วก็ภูกันนะคะ แล้วก็กระดาษของเรา ใช้ทาบกับก้านกล้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย เด็กๆเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเราก็ได้อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการทำนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจูนจะทำดอกไม้นะคะ สีเหลืองนะคะเด็กๆเด็กจุ่มสีนะคะ แล้วก็นำสีมาทาบนก้านกล้วยได้เลยนะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะเด็กๆ เราก็สลับไปมาแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกดอกนึงจะเป็นสีแดงนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆดอกไม้ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นก้านของดอกไม้นะคะ เด็กๆจะใช้สีน้ำตาลหรือจะใช้สีเขียวก็ได้นะคะ แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ลากให้ตรงลงมาเลยนะคะเด็กๆ ให้เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะทำใบกันค่ะเด็กๆ เราก็นำสีเขียวนะคะ มาทาให้ทั่วเลยนะคะ อ่าใบที่หนึ่งกันเลยนะคะเด็กๆอืม แล้วก็ใบที่สองกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ดอกไม้ของเรานะคะ เสร็จกันไปแล้วนะคะเด็กๆ กับการพิมพ์ภาพจากก้านกล้วยนะคะ
สวยใช่ไหมคะเด็กๆ กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ จินตนาการนะคะ แล้วก็การใช้สีนะคะ การเลือกใช้สีดอกไม้ที่เสมือนจริงนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณหนึ่ง
แล้วก็มาฝากคุณครูบ้างนะคะ คุณครูจูนมีอะไรจะฝากเด็กๆไหมเอ่ย
ค่ะ เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมล้างมือด้วยสบู่ด้วยนะคะ เพราะมันอาจจะเลอะสีนะคะ
ค่ะ พบกับครูหนึ่งและก็คุณครูจูนใหม่ในคลิปหน้านะลูกนะ คลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย